สวัสดีคุณผู้ฟังรายการเปิดคลื่นคุยข่าวทุกท่านค่ะ ในวันนี้พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา และพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย เราทั้งสองคนขออนุญาตรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยเก็บตกถึงบรรยากาศการตรวจเยี่ยมของพลเอกทรงวิทย์ หนุภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมและบำรุงขวัญกำลังพล หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดที่ 3 ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติ ศูนย์บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่ได้ติดตามเดินทางร่วมคณะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด จะมาเล่าบรรยากาศให้เราได้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
กรุณาแนะนำตัวให้คุณผู้ฟังได้รับทราบสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมจ่าเอกเบญพลปลอดดี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายสิบยุทธการกองบังคับการกรมนักเรียน โรงเรียนช่างฝีมือทหารสถาบันวิชาการป้องกันประเทศครับ
ค่ะ เรื่องแรกนะคะ ขอรับทราบถึงวัตถุประสงค์ในการเดินทางไปตรวจเยี่ยมครั้งนี้ค่ะ
ครับ ขออนุญาตนำเรียนลักษณะนี้ครับ การตรวจเยี่ยมของผู้บัญชาการทหารสูงสุดในครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะบำรุงขวัญแล้วก็ตรวจเยี่ยมถึงภารกิจนะครับ แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
ในครั้งนี้ได้ทราบว่าบรรยากาศในการที่ท่านเดินทางไปตรวจเยี่ยมเป็นครั้งแรกของท่านด้วยที่
ถูกต้องครับ
รับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ไปเยี่ยมกำลังพลของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดถึงที่ตั้งหน่วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านได้ไปดูในจุดไหนบ้างครับ
ครับต้องขออนุญาตนำเรียนลักษณะนี้ครับว่าการไปตรวจเยี่ยมของท่านเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่ท่านได้ลงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับท่านก็เดินทางเข้าไปยังหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับซึ่งในพื้นที่นั้นเนี่ยทางหน่วยปฏิบัติการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับก็ได้สาธิตถึงวิธีการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับให้ท่านทราบถึง4จุดด้วยกันนะครับโดยจุดแรกนะครับทางเจ้าหน้าที่ได้สาธิตเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สุนัขทหารในการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับรวมถึงการพิสูจน์ทราบว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีวัตถุระเบิดหรือมีวัตถุต้องสงสัยหรือเปล่านะครับส่วนในสถานีที่2นะครับจะเป็นพื้นที่สาธิตเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเก็บกู้วัตถุระเบิดเบื้องต้นนะครับโดยพี่ๆได้ทำการสาธิตเกี่ยวกับวิธีการใช้เข็มแทงนะครับแล้วก็สาธิตการพิสูจน์ทราบว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีวัตถุระเบิดจริงๆแล้วก็สามารถทำการเก็บกู้ได้ด้วยมือเปล่าในบางจุดนะครับส่วนสถานีที่3ครับจะเป็นเกี่ยวกับการเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยใช้เครื่องมือพิเศษเครื่องมือในการเก็บกู้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้อะไรต่างๆก็ดีนะครับแล้วก็สถานีสุดท้ายครับอันนี้เป็นสถานีที่สำคัญจริงๆนะครับก็เป็นเกี่ยวกับการส่งกลับสายแพทย์แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ประสบภัยประสบเหตุในเรื่องของการเหยียบวัตถุระเบิดครับ
อ๋อถ้างั้นกระบวนการสาธิตที่ ศูนย์ทุ่นระเบิดแห่งชาติสาธิตให้ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดดูเนี่ยก็เพื่อให้ท่านได้ เห็นกระบวนการทำงานของพวกเรา
ใช่ครับ
รู้ว่าแต่ละกระบวนการมันมีความละเอียดมันมีความปลอดภัยแล้วก็แม้กระทั่งกระบวนการสุดท้ายที่ถ้าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น
ครับ
เราก็มีกระบวนการที่จะรองรับเพื่อจะส่งกลับหรือว่า
ใช่ครับ
ส่งต่อผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
ท่านได้ซักถามหรือมีข้อสังเกตอะไรในการสาธิตทั้ง4จุดนี้ไหมครับ
ท่านให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับในทุกๆจุดครับรวมถึงสอบถามความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่ที่สาธิตในแต่ละจุดด้วยว่าย้ายมาจากไหนปฏิบัติหน้าที่อย่างไรและมีระยะเวลาในการฝึกมากน้อยแค่ไหนอะไรลักษณะนี้ครับที่น่าสนใจที่สุดคือการใช้สุนัขในการเก็บกู้วัตถุระเบิดครับซึ่งท่านได้สอบถามว่าย้ายมาจากไหนได้รับคำตอบว่าเป็นพี่ๆจากศูนย์การสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกครับท่านก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สุนัขทหารด้วยนะครับเพราะว่าท่านมีความสามารถในเรื่องของการจำแนกประเภทสุนัขด้วยครับว่าสุนัขประเภทนี้จะต้องใช้อย่างไรใช้การอย่างไรนะครับแล้วก็ที่ประทับใจที่สุดเลยคือ ในขณะที่พี่ๆได้ทำการสาธิตการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับท่านก็ได้ให้ความสนใจครับไปสอบถามความเป็นอยู่ครับว่า พี่ๆทำงานกันอย่างไร เสี่ยงแค่ไหนและที่บ้านรู้สึกอย่างไร นะครับแล้วก็ได้รับทราบว่าในพื้นที่ บางจุดนะครับที่พี่ๆเคยไปเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ได้รับทราบว่าเคยเจอแบบพีคที่สุดเลย1ตารางเมตรพี่เขาเจอถึง 7-8 ลูกเลยทีเดียว
ถี่มากแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วไม่ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะมีความสำคัญหรือว่าประวัติศาสตร์อย่างไรที่จำเป็นจะต้องทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดคะ
คืออย่างนี้ครับในพื้นที่ที่ไปตรวจเยี่ยมนะครับอยู่ที่ตำบลบักดองนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับซึ่งในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างบ้านเรากับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นคือประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับซึ่งในพื้นที่ในอดีตเนี่ยพื้นที่นี้เคยเป็นพื้นที่ที่มีกรณีพิพาทกันอยู่นะครับระหว่างบ้านเราแล้วก็ทางกัมพูชานะครับในพื้นที่ตรงนั้นเขาเรียกว่ามันจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งครับเขาเรียกว่าช่องพระพไล นะครับในพื้นที่นั้นเนี่ยจะมีการวางทุ่นระเบิดอยู่ด้วยกันหลายจุดหลายแบบหลายรุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดบุคคลก็ดีหรือว่าจะเป็นทุ่นระเบิดดักรถถังก็ดีในพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่มีวัตถุระเบิดเนี่ยมากที่สุดนะครับแล้วก็ได้รับทราบข่าวมาครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่5มกราคมนะครับได้มีเจ้าหน้าที่ของทางหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดของเราเนี่ยนะครับได้ไปเหยียบกับระเบิดเสียชีวิตในพื้นที่นะครับระหว่างการเก็บกู้วัตถุระเบิดครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ สำหรับกำลังพลที่ทำหน้าที่นี้ค่ะแล้วอยากจะทราบว่าแล้วสาเหตุที่เกิดอย่างนี้เพราะอะไรคะ
เป็น วัตถุระเบิดครับที่ถูกฝังอยู่ในดินเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ได้รับทราบจากข้อมูลจากพี่ๆที่ทำการเก็บกู้ด้วยเช่นกันครับว่า อย่าชะล่าใจครับว่า ทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ 20 ปี 30 ปีหรือ 40 ปีเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่ทำงานแล้วจริงๆไม่ใช่ครับทุ่นระเบิดบางชนิดนะครับบางลูกบางรุ่นนะครับมันยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจนะครับอย่าไว้ใจว่าลูกระเบิดลูกนี้มันจะด้านหรือมันจะไม่ทำงานแล้วนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการเก็บกู้อยู่ดีนะครับ
อันนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวคุณทัศน์เองก็น่าจะเคยได้ยินแม้กระทั่งในกรุงเทพเองที่มีร้านขายของเก่า
ค่ะ อ๋อ
ข่าวในพื้นที่ที่ไม่ไกลจากเราด้วยนะแถวๆลาดปลาเค้าใช่ไหมครับที่เห็นวัตถุคล้ายๆทุ่นระเบิดแต่มันเก่าโบราณขึ้นสนิมเขรอะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็คิดว่าจะไม่เป็นอันตราย
คิดว่าไม่ทำงานคิดว่าใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วก็คิดว่า ระเบิดใช้ไม่ได้แล้วก็เลยเอา
เอาไปขายต่อ
ไปขายนอกจากไปขายแล้วเนี่ยด้วยความที่มันเป็นข้างในมันเป็น น่าจะมีพวกดินปะทุเป็น
ยังมีชนวนอยู่
ก็เลยคิดว่าเอามา เขาเรียกว่าทำมาตัดใช่ไหมครับด้วยเครื่องตัดเหล็กแล้วปรากฏว่ามันก็เกิดการระเบิดขึ้น
อ๋อ โอ้
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ผมเข้าใจ่ว่าแม้กระทั่งประชาชนในพื้นที่เองเนี่ย
ค่ะ ใช
ถ้าหลงเข้าไปในพื้นที่นั้นโดยไม่รู้ ว่ามีกับระเบิดฝังอยู่
อืม
ก็จะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนได้
ใช่
และนั่นก็เลยเป็นภารกิจที่
ที่เราจะต้องไปเก็บกู้กันแล้วจริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องสำคัญด้วยที่เราจะต้องประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนน่ะในแถบจังหวัดศรีสะเกษหรือพื้นที่เนี่ยได้ทราบด้วยว่าสิ่งเหล่านี้มีอายุ
ใช่
30 ปีแล้ว 50 ปีแล้ว 100 ปีแล้วก็ยังอันตรายอยู่นะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุและเกิดการสูญเสียได้ด้วย ขณะเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการนะคะทำหน้าที่มาก็ยังไม่สามารถที่จะรอดพ้นนะคะอันตรายจากทุ่นระเบิดได้ค่ะค่ะแล้วก็สำหรับในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนี้นะคะนอกจากฝั่งไทยลาวแล้วอะค่ะทางฝั่งประเทศกัมพูชาเขาได้มีส่วนร่วมในการทำหน้าที่นี้บ้างไหมคะ
ครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ทางการกัมพูชาเองก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภัยจากวัตถุระเบิดดีเช่นเดียวกันนะครับก็เลยมีการส่งเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครครับร่วมกับโครงการในกลุ่ม NPA นะครับซึ่งเป็นองค์กรเอกชนนะครับที่ไม่แสวงผลกำไรใดๆนะครับมาร่วมกันกับเจ้าหน้าที่จากทางประเทศไทยก็ดีจากทางประเทศนอร์เวย์ก็ดีหรือแม้กระทั่งมีเจ้าหน้าที่จากต่างประเทศเองก็ดีเนี่ยนะครับได้มาร่วมกันนะครับเก็บกู้วัตถุระเบิดร่วมกันนะครับในเขตพื้นที่ที่คิดว่าน่าจะยังมีทุ่นระเบิดอยู่ในการนี้เนี่ยผมก็ได้ไปสอบถามข้อมูลมาเช่นกันครับพบว่าในตลอด 5 ปีหลังสุดเนี่ยได้มีการเก็บกู้ไปแล้วนะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นนะครับที่จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนหนึ่งที่พื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว
ใช่ครับ
เราเคลียร์พื้นที่และสแกนจนละเอียดแล้วก็จะมีการแจ้งใช่ไหมครับจะมีกำหนดการยังไงครับในการบอกว่าตรงพื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วจะมีขอบเขตประชาสัมพันธ์ยังไงให้ประชาชนรับทราบครับ
อืม ใช่ค่ะ ในการประชาสัมพันธ์
ครับทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติครับก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยแทบจะทุกเดือนอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่นี้เราได้ทำการเก็บกู้ไปแล้วพื้นที่นี้ยังไม่ได้ทำการเก็บกู้นะครับในพื้นที่ที่ยังไม่ได้เก็บกู้เนี่ยก็จะมี ใบป้ายแจ้งเตือนทางพี่น้องประชาชนอยู่ครับว่าพื้นที่นี้ยังเป็นพื้นที่อันตรายอยู่เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานของทางศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติครับผม
ศูนย์ปฏิบัติการ
เพราะฉะนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ตรงนี้รับทราบอีกครั้ง
ค่ะ
ฟังประกาศ ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าพื้นที่ไหนปลอดภัยแล้วใช้การได้และพื้นที่ไหนที่ยังไม่ปลอดภัย พื้นที่เป็นเขตยังเป็นเขตห่วงห้ามอยู่และเป็นเขตห่วงห้ามเด็ดขาดด้วยนะครับว่าถ้าเข้าไปแล้วอาจจะเกิดอันตรายและมันอันตรายที่เกิดขึ้นมันถึงชีวิตนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบแล้วก็รอฟังการแจ้งเตือนของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อีกครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อย่าชะล่าใจนะคะอย่าทำผิดกฎหมายไปครอบครองพื้นที่ที่ไม่ถูกกฎหมายพื้นที่ที่ไม่ได้รับการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์นะคะก็ขอให้
ใช่ครับ
ช่วยกันร่วมมือกันไม่งั้นก็เราจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนในพื้นที่หรือว่าเจ้าหน้าที่เอง
ใช่ครับใช่ครับ
ในสำหรับเจ้าหน้าที่เองเนี่ยบางคนไม่ได้มีชีวิตไม่ได้เกิดในพื้นที่นั้นด้วยเขาจะต้องเดินทางจากทั่วประเทศหรือเดินทางจากในกรุงเทพเนี่ยเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่นี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยให้ความร่วมมือกับพวกเราค่ะ
อยากให้ช่วยเล่าบรรยากาศเห็นว่ามีการพักค้างแรมในพื้นที่ด้วยหนึ่งคืนช่วยเล่าบรรยากาศตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ครับเป็น อีกบรรยากาศหนึ่งที่ผมได้บอกว่าประทับใจมากๆนะครับหลังจากที่ท่านได้ทำการตรวจเยี่ยมในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึง 16:30 น.นะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้มีดำริว่าอยากจะพักค้างแรมในพื้นที่นะครับทาง ทีมงานเก็บกู้วัตถุระเบิดครับก็ได้เสนอนะครับให้ท่านไปพักที่อุทยานแห่งชาติทุ่งกระบาลกระไบนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งบรรยากาศในพื้นที่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดศรีสะเกษเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลังจากที่ เราขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้นบอกว่านะครับจะนอนเต็นท์กับทางทีมงานก็เลยกางเต็นท์นอนกับทางทีมงานเลยและที่ประทับใจมากๆเลยนะครับท่านได้ทำอาหารแจกพวกเรา
อืม
โอ
ด้วยนะครับได้โชว์ฝีมือในการทำส้มต
้
โอ
ำนะครับแล้ว
อ๋อ
้
ก็ ทำลาบหมูนะครับให้พวกเราได้ชิมกันด้วยฝีมือท่านต้องบอกได้เลยครับว่าอร่อยอร่อยไม่แพ้พ่อครัวมืออาชีพจริงๆครับ
อ๋อ โอ้ใช้หม้อสนามหรือเปล่าคะเนี่ย
อัน
หม้อสนามหุงไหม
เป็นหม้อที่ทางศูนย์ทุ่นระเบิดเตรียมให้นะครับแล้วก็มีอาหารสนับสนุนจากพี่ๆศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติด้วยเช่นกันครับ
อ๋อ เพิ่มเติม อันนี้คำถามสำคัญค่ะคือที่ไปกางเต็นท์มาพื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมคะ
เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับ
ยังมีทุ่นระเบิดอยู่ไหม
เป็นพื้นที่ปลอดภัย 100% ครับเป็น
ค่ะ
ชื่อสถานที่อีกทีนะครับเพราะว่าเมื่อ
พื้นที่ที่
อ่า
กี้ผมฟังไม่ชัดเผื่อมีพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่แล้วก็เห็นสนใจว่า
ใช่
พื้นที่ตรงนี้ถ้าบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับฟังชัดๆนะครับทุ่งกระบาลกระไบ นะครับ
ทุ่งกระบาลกระไบ
ครับ
นะคะ
ลองเล่าสภาพบรรยากาศพื้นที่ตรงนี้ให้หน่อยว่ามันน่าสนใจยังไงถ้าเกิดพี่น้องประชาชนสนใจอยากจะไปเยี่ยมชมหรือว่าไปแกะรอยผู้บัญชาการ
บรรยากาศ น่าไปเที่ยวยังไง ไปตามรอยผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าทุ่งกระบาลกระไบเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ของเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักนะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าท่านไปที่อำเภอขุนหาญนะครับ search หาเร็วได้เลยครับใน Google Map ยังไงก็ขึ้นแน่นอนนะครับแต่เส้นทางนี่ผมต้องเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับว่าถ้าไม่ใช่รถ 4 wheel drive ขึ้นไม่ได้แน่นอน
อ๋อ
นะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่าศึกษามากนะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่ เหมาะแก่การมากางเต็นท์เหมาะแก่การมาแคมปิ้งและที่สำคัญที่สุดคือแอบถามมาครับใครที่มีคู่รักสามารถถ่ายพรีเวดดิ้งได้ด้วยนะครับ
อ๋อ
โดยบริการของใครครับบริการ
โดยบริการของ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าครับ
อ๋อ
เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรักครับแล้วก็มีพื้นที่อยู่ใน พื้นที่ด้วยนะครับ
โอ้โหและนี่กำลังเข้าบรรยากาศหน้าหนาว
หน้าหนาว
ใช่ครับ
ใครที่กำลังหาลานแคมปิ้งหรือแม้กระทั่งคู่รักที่กำลังจะเตรียมถ่ายทำพรีเวดดิ้ง
อืม อืม
สถานที่นี้น่าสนใจ
น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็
ค่ะ
เช้าตื่นมาถ้าท่านใดยังไม่เคยเห็นทะเลหมอกท่านจะได้เห็นทะเลหมอกจริงๆครับแล้วก็ จากที่ไปพักกันเมื่อเช้านะครับเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย อุณหภูมิณตอนนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 19-21 องศาครับ
โอ้โหกำลังดีเลยไม่หนาวเกินไป
ช่วงนี้ 19ถึง21นะแต่พอเดือนหน้า
ค่ะ
อาจจะเป็นเลขตัวเดียวครับ
<laughs>
อันนี้แหละคือความน่าสนใจที่ใครที่ชอบท้าทายบรรยากาศความหนาว
เราจะไปดูซิว่าหิมะจะตกไหมทุ่งกระบาลกระไบถูกต้องไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะจังหวัดศรีสะเกษค่ะ <laughs> แล้วก็จากการที่ขึ้นไปตั้งค่ายพักแรมกันก็เลยอยากจะรู้ว่า ในคราวนี้ค่ะเจ้าหน้าที่นะคะมีความรู้สึกยังไงมีความประทับใจอย่างไรบ้างที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยได้ให้ความเป็นกันเองแบบนี้
ครับจากการสอบถามพี่ท่านหนึ่งครับที่ทำหน้าที่หุงหาอาหารให้กับทีมงานของพวกเรานะครับท่านผู้บัญชาการสูงสุดได้มาตรวจเยี่ยมเนี่ยพี่เขาก็บอกว่าผมว่า มันหาน้อยมากเลยนะที่จะมีผู้บัญชาระดับสูงขนาดเนี้ย มาตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้ความเป็นกันเองกับพวกเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เขาชอบคือ ประทับใจท่านผู้บัญชาการสูงสุดมากที่ท่านไม่ถือยศไม่ถืออย่างและเป็นกันเองกับลูกน้องนะครับรวมถึงได้สอบถามสภาพความเป็นอยู่ด้วยนะครับว่าอยู่อย่างไรย้ายมาจากไหนและมีอะไรให้ท่านช่วยท่านก็จะช่วยเต็มที่นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยครับท่านได้ลงมือทำกับลูกน้องเองด้วยโดยท่านผู้บัญชาการสูงสุดได้บอกกับผมแบบนี้ครับว่าอะไรที่มันยากอะไรที่เราไม่เคยทำอย่าไปสั่งลูกน้อง ท่านต้องลองทำให้เห็นเองก่อนนะครับถ้ารู้ว่าท่านทำได้ท่านถึงจะมีดำริสั่งการให้ ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทำต่อไปท่านพอท่านเห็นแล้วครับว่าท่านทำได้
ค่ะ
ผู้ใต้บังคับบัญชาก็น่าจะทำได้และสำคัญที่สุดคือท่านได้ฝากข้อคิดกับผมไว้อย่างหนึ่งครับว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนเสมอครับ
อันนี้แสดงให้ถึงความมีเมตตากรุณาของผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ใช่ครับ
ของเรานะคะที่ท่านเนี่ยได้ปฏิบัติตัวให้เป็นแบบอย่างนะคะ
อันนี้เรียกว่าเป็นลักษณะผู้นำจริงๆ
ค่ะ
คือถ้าเป็นผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาบางทีมันอาจจะเป็นการ บังคับ
อืมเออใช่ค่ะ
และบัญชาสั่งการ แต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านแสดงออกมาเนี่ยแสดงถึงความเป็นผู้นำนั่นแปลว่าเราทำ
อ่า ค่ะ
นำให้ดูเป็นต้นแบบ
ค่ะ
เพื่อที่ผู้ใต้บังคับบัญชา
จะทำตาม เหมือนทำหน้าที่เป็นครูสอนให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้ทำตาม
เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง ใช่
แล้วก็ทุกระดับด้วย แล้วก็เมื่อทำแบบนี้เนี่ยความเป็นที่เรียกว่าวันทีมทัพไทย
ค่ะ ก็จะเกิดขึ้นใช่มีความรักความสามัคคีแล้วก็ความศรัทธาในฐานะผู้นำด้วยนะคะ
มันก็จะเกิดขึ้น นะครับ คือทางจิตวิทยาที่ผมเคยศึกษามาเขาบอกว่า ความเครียดดีไหมความเครียดดีในระดับหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรามีความเครียด มันจะทำให้เรามีความตั้งใจในการทำงาน
อ๋อ
แต่การทำงานที่จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ดีๆ มันต้องเกิดมาจากความสุข
ค่ะ
หรือความรักเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณาทำให้พวกเราเห็นเป็นต้นแบบเนี่ยคือให้พวกเราได้ทำงานด้วยความรักแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุข
ใช่ ค่ะ
ผลงานนั้นจะออกมาดียิ่งกว่าในสภาวะที่มันมีความเครียดและต้องสั่งการด้วยสภาวะที่บีบคั้นตลอดเวลา
กดดัน
นะครับ
เครียดนิดนึงให้เป็นแรงกระตุ้นแต่ว่าเวลาทำงานเราต้องไม่เครียดเราต้องทำอย่างสบายใจ
ใช่ ทำด้วยความรักทำด้วยความสุข
ใช่ ค่ะ
เพราะผมสังเกตได้ตั้งแต่ที่น้องเบญจพล
เบญญพลค่ะ
เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนี่ว่า ทันทีที่ท่านดู4สถานีท่านโฟกัสไปที่คนที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ
ถามว่าเป็นยังไงมาจากไหนความเป็นอยู่เป็นอย่างไรมีอะไรให้ช่วยไหมสังเกตคำถามได้ครับ คำถามนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่เป็นห่วงเป็นใย ใส่ใจ แล้วก็ต้องการ สนับสนุนให้เขาทำงานได้ต่อ
ท่านให้ความสำคัญในเรื่องทรัพยากรบุคคลกำลังพลเป็นอันดับแรกเลยทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะไม่ทราบว่าน้องเบญญพลอยากฝากอะไรถึงผู้รับฟังรายการเปิดคลื่นคุยข่าวบ้างคะ
ครับก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เน้นย้ำนะครับ ถึงยังพื้นที่ที่ยังเสี่ยงต่อการพบเจอกับวัตถุระเบิดครับ ทุกท่านครับในพื้นที่ที่เกิดวัตถุระเบิดเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียน ท่านพิธีกรได้สองท่านไปแล้วนะครับในขั้นต้นนะครับว่า ทุ่นระเบิดเนี่ยหรือวัตถุระเบิดหรือว่าวัตถุใดๆก็ตามที่คล้ายว่าจะเป็นวัตถุระเบิด นะครับท่านอย่าชะล่าใจนะครับว่ามันจะไม่ทำงานตัวอย่างมีให้เห็นจากทางหน้าหนังสือพิมพ์ก็ดีหรือจากทางสื่อต่างๆก็ดีนะครับรวมถึงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดด้วยก็เช่นเดียวกันครับ สิ่งเหล่านี้ยังทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับที่ยังปฏิบัติหน้าที่หรือ ประกอบอาชีพในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ขอให้ฟังประกาศแจ้งเตือนนะครับจากทางเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับของกองทัพภาคก็ดีหรือทางของกองบัญชาการกองทัพไทยก็ดีนะครับว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ท่านสามารถใช้ประโยชน์ได้ตรงนี้เป็นที่หวงห้ามเด็ดขาดนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจครับว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนใดก็แล้วแต่ทางภาครัฐและภาคเอกชนพวกเราทำกันเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ประกอบอาชีพนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่นั้นได้อย่างเต็มที่ครับขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่น้องเบญญพลนะคะได้ร่วมมาพูดคุยแล้วก็ให้สาระความรู้ทั้งด้านประวัติศาสตร์ด้านการปฏิบัติตัวนะคะแล้วก็บรรยากาศความรู้สึกแถมยังแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับเราด้วยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันพันโทหญิงทัศนีอุ่นเจริญ
พลตรีนเรศ ฐากูลโกราครับ
และผมจ่าเอกเบญญพลปลอดดีครับ
เราทั้ง3คนนะคะขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ